ลุคของอเล็กอะคือแบบแมนแบบของแท้มากพี่เข้มโหดมีคุณทำอะไรนะตอน
ใช่ครับ
เขา
นี้คุณ
ทำไมทำไมต้องแก๊กวะ
บอกพลิก ทำอะไรอ่ะทำอะไร
เข้าเข้า character เข้า character
อ๋อ character
ตอนเนี้ย
อ่าโอเค
คุณ คุณเหมือนเป็นโบเมลดาอีกคนหนึ่งนะตอนเนี้ยคุณมีใครเคยทักคุณไหมว่าตอนนี้
ใช่
character คุณเริ่มเหมือนเขา
จริงเหรอ
เมื่อกี้คุณเหมือนโบมากเหมือนโบผู้ชายนั่งให้ฉันดูอยู่เมื่อกี้ตอนโบมาเป็น
เหมือนใน part ผู้ชาย
feel นี้เลย
อย่างนี้
สืบ
อย่างนี้เลย
เลย
เออมันมันซึมซับครับ
พอเข้มแล้วเป็นยังไงพอเรา
เอาซึมซับ มาดเข้มมาดเข้ม
มาเข้มแล้วเป็นยังไง
สม character คำตอบได้ได้เอ่อรู้รู้สึกว่า
เมคิน
เมคินเนี่ย มันเป็นการพลิกบทบาทคุณเลยค่ะ คุณอเล็ก
ขอ
ใช่ครับผมเสียงมันจะเปลี่ยนด้วยนิดหน่อยใช่ครับผมครับ
ขอเข้มขอเข้ม
กาแฟ
เฮ้ย เห็นปะ
ไม่คือ
โบ
โบนี่คือโบ
คือ
นี่คือโบ
มันไม่ได้
เออ
มันมันยากฮะคือมันต้องผมต้องใช้เวลาในการเข้า character ประมาณนึงเพราะมันมันห่างไกลตัวมาก
อืม
ความคิดคนเราคนดูอ่ะต้องแบบคิดว่ามาเฟียต้องเป็นแบบ
เออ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 
อ่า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 
ใหญ่ๆแบบ
วางมาก
วางมาดอะไรเงี้ยแต่พอไปดูของจริงอ่ะเขาก็เป็นคนธรรมดาแต่ว่าแค่
ครับ
inner เขามัน
ข้างในเขาจะ
ใช่
เข้ม
มีแบบ